ไปขากลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งขากลับขาไปร่ำรวยราบรื่นร่มเย็นกันทุกคนเด้อ เดี๋ยวโอกาสหน้ามีหนังสือ มี ฎีกาไปถึงนี่ขอความร่วมมือมาร่วมบุญกันใหม่เด้อ นะโดยเฉพาะวันที่ 28 29 30 31 ธันวาคมถึง 1 2 3 4 5 มกราคมจัดงานประจำปีปิดทองไหว้พระปิดทองลูกนิมิตหยกรับโชคชัยล่องเรือลอดโบสถ์นะ ช่วงท้ายๆนี่นิมนต์มหามาทางนี้นี่ทางนี้นี่ฮัลโหลโอ้โห
เดี๋ยวคุณโยมทิ้งระยะหน่อยนะ แล้วก็ระวังด้วยเมื่อ2 ปีที่แล้ว ถวายกฐินกันตาบอด เพราะว่าก้านที่เสียบสตังค์แหละยกไปยกมาไปจิ้มคนข้างหลัง นะจะใจเย็นๆมาแล้วนกยุง จ้า สาธุ สาธุสาธุสำหรับคุณโยมที่จะบูชารูปนะคุณโยมที่จะบูชารูปหลวงปู่ รูปหลวงปู่พัดที่ใส่กรอบแล้ว พิเศษไปเลย นะ300 บาทแล้วก็เปิดพิเศษ อีกประการหนึ่ง คือ เหรียญ เหรียญนะเหรียญลงยา นะพิเศษให้ภายใน1 ชั่วโมงต่อไปนี้ เหรียญลงยาคณะกรรมการ โยม นะเสียโจ้ ช่วยดูเหรียญลงยาหน่อยนะ เปิดพิเศษสำหรับ60 นาทีต่อไปนี้เปิดที่ ลดราคาลงมา100 300 บาทคุณโยมแต่ถ้า5 โมงเย็นมา400เหมือนเดิมนะ เอาแค่ตอนนี้เท่านั้น นะเหรียญลงยา นะ เหรียญลงยากฐินและเป็นเหรียญพิเศษนำเลิกด้วยนะเป็นเหรียญนำเลิกโอ้โห แม่เข้าใจปลูกต้นกล้วยเลยนะ <laughs> เข้าใจปลูกต้นกล้วยกัน อันนี้สิ จะขออนุโมทนาสำหรับนะเจ้าภาพ นะทุกคณะทุกสาย จะจัดเช็คตรวจสอบและจดใส่กระดาษนะ เดี๋ยวจะประกาศอนุโมทนาให้ นะ คุณโยมเช็คของแต่ละสายแต่ละคณะ นะที่คุณโยมได้น้อมนำมานะเช็คเสร็จแล้วเขียนใส่กระดาษนะ เขียนใส่กระดาษ ว่า ชื่ออะไรล่ะผู้นำนะ ว่าชื่ออะไรบ้างคณะของใคร นะบัดเดี๋ยวจะประกาศอนุโมทนามหากุศลบารมีสำหรับญาติโยมที่กำลังจะเดินทางกลับนะ สาธุสาธุก็ขอให้โชคดีมีชัยไปและกลับ ให้โชคดีมีทรัพย์ไปกลับไกลใกล้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดได้ด้วยพระพุทธังเชิดช่วยขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี แหมเจอของดีแล้วสินี่ <laughs> คณะกรรมการแม่มีใครสักท่านหนึ่งได้ไหมอาตมาเจอของดีแล้ว มะพร้าวน้ำหอม ดีจังเลย นะ เจอมะพร้าวน้ำหอมแล้ว นะ สำหรับญาติโยมที่จะบูชา นะรูปหลวงปู่พัด นะติดต่อได้ที่ทางคณะกรรมการนะทางฝ่ายระเบียนศาลาโน้นเลยนะคุณโยมนะ โดยเฉพาะเหรียญนำฤกษ์กฐินนะเหรียญนำฤกษ์กฐิน นะโยมส่องอันนี้สายไหนเอ่ย อ๋อ โอ้ เอ๊ะนับยังไงนับแล้วเพิ่มขึ้นน่ะ แม่เดี๋ยว ไปรษณีย์ วังตะกูคณะไปรษณีย์วังตะกูและ กลุ่มไฟฟ้าอยุธยา ยอดเบ็ดเสร็จสำเร็จสมบูรณ์ขออนุโมทนายอด 53,272 บาทนะ ทางคณะของไปรษณีย์วังตะกู และก็คณะไฟฟ้าอยุธยาสองคณะนี้รวมกันยอดรวมทั้งสิ้นนะของคณะไปรษณีย์วังตะกูและไฟฟ้าอยุธยา 53,272 บาทอ้าวสาธุ จ้า ใครโทรอีก จะอนุโมทนามหากุศลศรัทธาบุญบารมีใหญ่ จดเลยนะโยมจดรายชื่อ นะเช็คให้ละเอียดนะ เช็คให้ละเอียดนะ คณะไปรษณีย์วังตะปูและ การไฟฟ้าอยุธยาสองคณะนี้รวมกันแล้วนะ53,272 บาทนะ คณะของคุณโยมท่านใด อันนี้ไม่มีไม้เสียบเหรอถูมาเป็นปึกแผ่นเลยเอา เช็คยังเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่อ่ะ ขอนี่เดี๋ยวเขียนให้หน่อยเนาะเขียนส่งให้หน่อยโอ้มาเป็นปึกแผ่นเลยเนาะ <laughs> อันนี้ด้วยกันใช่ไหมชื่ออะไร ฮะ บอลชนแดนยอดเท่าไหร่ บอลชนแดน280,000 บาทสาธุ อนุโมทนาเจ้าค่ะ จ้า อะไรค่าอะไร เอานู่นไงโยมจดยอดด้วย จด ฮะ ไม่ใช่นี่ไงถวายพระครูเลย เนี่ยนะ เอานับแล้วก็ถวายกลับคืน โยมเขียนยอดด้วยเขียนยอดให้ท่านด้วยสายใครสายใครเนี่ย เขียนยอดกระดาษเหน็บแบบนี้นี่ถวายหลวงน้าพระครูเลยนับเสร็จแล้วเขียนยอดด้วย เนาะเขียนยอดติดไว้แล้วเอาหนังสติ๊กมัดถ้ามีถุงก๊อบแก๊กใส่ถุงก๊อบแก๊กเลยโยมนะและมัดปากให้ดีแล้วก็เขียนว่าคณะนี้คณะนั้นคณะโน้นนะและลงยอดจำนวนเงินไว้ด้วยจ้า แม่ไปรษณีย์ตอนแรกส่งยอดให้อาตมา